สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมอมิว Channel หรือว่ามอมิวกินแซบนั่นเอง มาพาทุกคนมาที่ วัดนะคะ พาทุกคนมาเที่ยววัด ไม่ใช่ มาเยาวราชจะหาอะไรกินกัน หลังจากที่มอมิว Channel ตั้งใจว่า จะมาเยาวราชมอมิวอะไรวะมอมิวกินแซบ อยากมาเยาวราชตั้งแต่สามปีตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพ ไม่มีโอกาสได้มา ครั้งนี้ได้มาจริงๆเลยทุกคน
ถึงแล้วครับเยาวราช นางอยากมานะครับ เป้าหมาย
วันนี้เรามีงบไม่อั้น
เป้าหมายวันนี้คือกินอะไร
กินทุกอย่างที่อยากกิน
<laughs> ดูของกินเยอะมากนะครับ
งบไม่อั้นนะคะร้อยห้าสิบบาท ย่างไหมย่างไหม
มีหมึกย่าง มันมีร้านข้างในอีก
นี่ก็ใช่อะไรก็ใช่วะ
อืม
ซอยไหนวะ
เยอะมาก นี่ร้านคนเยอะๆเนี่ย
ฮะ
ร้านคนต่อแถวเยอะ
คือร้าน คืออะไร
ๆมีร้านขนมปัง ถึงแล้วร้านขนมปังไส้ทะลัก
บอกเลยอร่อยมากกินแล้ว แต่ว่ายิ่งเวฟยิ่งอร่อยนะตอนที่เธอซื้อไปให้เขาอ่ะ
ไปสั่งจ้ะ
แปลใบมาจากไหนอ่ะ
ตรงนู้น
ที่ไหนอ่ะใบอ่ะไปเอามา
อืม นี่ใบ มันเยอะ สั่งอะไรบ้าง
ชื่ออะไรโยธิกา
แต่สั่งเยอะนะ
มอมิวกินแซบ
เอาทุกไส้เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทุกไส้
ไส้ละสอง
สังขยาสอง
ดูคนเยอะมากเลย
ช็อกโกแลต หนึ่ง
ตรงนี้ ดูเขาปิ้ง
เอาเอาเนยน้ำตาลไหมไม่เอาเอาเนย
เอาเลยได้มาแล้ว เป็นไงบ้าง
กล่องนี้เป็นไส้นมนมเนย ก็ช็อกโกแลต
ดูไส้ โอ้ยเพื่อนโอ้
สั่งไปทั้งหมดกี่ลูกอ่ะหกลูก
สองถุง
ไส้ทะลักมากบอกเลยทุกคน ทุกคนดูความยืดของมัน
อ่า อือหือ อร่อยไหม
อร่อยมาก
กินเลอะมากเลย
เยอะมาก
ดูไส้นะดูไส้
มันไม่ได้หวานขนาดนั้นมันไม่ได้หวานเลย
น่าอร่อยนะ
อืมอร่อย แซ่บนะนะ
ใช่ <laughs> ไปกิน อืม <laughs> เช็ดปากออกมา โอเคเราไปลุย กินอย่างอื่นต่อนะครับ อ่าอีกคำหนึ่ง อ่าอืม
อร่อยมาก
ดูสิสาหร่าย สี่ห่อร้อย นี่สาหร่ายอ่ะ
ชิมเลย เราจะชิมทุกร้านเลยนะบอกเลย ซื้อไปกินไปเราจะกินทุกร้านที่เราอยากกินนะ
อันนี้รสชาติอะไรอ่ะ
หมดกัน มันก็คือลงบาร์บีคิว
อร่อยไหม ไปเดินต่อ
คิดว่าทุกคนคงเคยกินแล้ว
เดินต่อ
เอาตังค์ทอนก่อน
อ่ะ เจอแล้วร้านหมึกย่าง โอ้ ดูหมึกย่าง คนเยอะมาก เอาอะไร ต้องไปสั่งแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
เอา
มันต้องไปสั่ง
โอ้ เป็นไงบ้าง
ลูกบวชแล้วค่ะ
คิวที่เท่าไหร่ เจ็ด
คิวที่เจ็ดสิบเก้าเลยอีกประมาณสี่คิวจะถึงคิวเราแล้ว ตอนนี้คิวที่เจ็ดสิบห้าแล้ว
รอต่อไป
ได้เสร็จเราจะกลับไปกินซื้อกินเลยกลับไปขึ้นรถอยู่วัด
ดูคิว
ซื้อปลาหมึกสี่ไม้ร้อยแปดสิบ เลิศ
อาชีพในฝัน
ฮะอาชีพในฝัน
อาชีพในฝัน
ก็ต้อง survey ก่อนเนาะ
ดูนะครับโอ้โหคนยืนรอ มาแล้วมาแล้ว ว้า
ใจจะขาด
ว <laughs> มาแล้วโอ้โห นะ ไหนดูดิ อืม ดูดิ ไหนยก
สามไม้นะเนี่ย เราจะเริ่มชิมตัวไหนดีอ่ะ
ลองชิมดูนะตรงกับที่รอคอยหรือเปล่า
เริ่มจากเอ็นก่อนเพราะเขาสั่งเอ็น
อืม ยกขึ้นดิ ไง
กรุบมาก
อร่อยไหม อืม อืม สมกับที่รอคอยไหม อ่า
เนื้อเนื้อ
นะ
อืม เนื้อดีมากนุ่ม
ตอนนี้หน้าเธอเต็มกล้องมากเลย ไปกลับบ้านได้
ปลาหมึกย่างที่รอคิวนานๆคือกินแล้วแบบมันไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอ่ะ
อร่อยไหม สมคำ สมคำล่ำลือไหม
สม
ดูดิ
เต็มสิบไม่หักเลย ไม่ใช่ว่าแบบ น้ำจิ้มกระแซบมือกระแซบนะนะ
หมึกกรอบ
มือมันนุ่มอืมมัน ดึงๆเลยอ่ะอืม ดีดี สำหรับคลิปนี้กับพ่อสำนีเนาะ บ๊ายบาย